ขี่มาแล้ว ขี่มาแล้วขี่มาแล้ว
<laughs> ตามแผน
ขี่มาแล้ว
แกไม่รอดแน่
จอดครับจอดก่อน มอเตอร์ไซค์หนีไม่พ้นหรอก ไม่ติดป้ายแบบนี้ล่ะครับ
Oh no!
รถคันนี้ผมเห็นตั้งนานแล้ว แผ่นป้ายทะเบียนเขาให้ติดออกมาข้างนอกนะครับให้เห็นชัดเจน อันนี้ทำไมพี่ติดนอนไว้กับบางคนอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนมันพับไปอย่างนี้เลย
พับไว้อย่างนี้มันเอาออกไม่ได้ด้วย งั้นบ้านเราอยู่ไหนเดี๋ยวพาเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็ ผมไปทำบันทึกตรวจยึดที่สน.นะครับไปให้ร้อยเวรเขาปรับให้นะครับ แผ่นป้ายนี่ต้องเอาออกมาข้างนอก แล้วท่อไอเสียเนี่ย มันท่อดัง นะครับ ก็เดี๋ยวขอดูสำเนาคู่มือหน่อย สำเนาคู่มือมีไหม
มีอยู่บนห้องพี่
อ้าวทำไมไม่เอาไปติดรถไว้อะ สำเนาคู่มือต้องเอาติดรถไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาของไปสอนอเลย